สวัสดีคุณผู้ฟัง รายการแค่คิดนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในรูปแบบของ podcast วันนี้จะมาพูดกันถึงในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการลงมือทำนะครับ มีคำบาลีที่ว่านะหิจินตามะยาโภคา โภคทรัพย์มิได้มีมาด้วยการคิดเอาเองนะครับ มันก็แปลอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับว่าการที่เราต้องการที่จะได้ทรัพย์สินมาเนี่ย ถ้าเรามัวแต่นั่งคิดว่า เรา อยากจะได้เงินเราอยากจะได้ทองเราอยากจะได้เครื่องเพชร โดยที่เราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยสักอย่างนะครับ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะได้ทรัพย์สินเหล่านั้นมาครอบครอง ฉะนั้นถ้าอยากได้ทรัพย์สินเหล่านั้นมาครอบครองนะครับ ก็ต้องลงมือ หาทรัพย์สินนั้นถ้ามัวแต่นั่งคิดว่า อยากทำอยากหาไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีทางที่จะได้ทรัพย์นั้นมาครอบครองหรอกครับ การหาทรัพย์สินหรือ การหาความสำเร็จของแต่ละคนนะครับก็แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ว่าความคิดความฝัน ของแต่ละคนจะเป็นไปในรูปแบบไหนและ ความคิดความฝันนั้นมันคืออะไรนานต่างกันแค่ไหนอันนี้ไม่มีใครทราบได้แน่นอนมันแล้วแต่ว่า ความต้องการของบุคคลนั้นๆมีมากน้อยเพียงใด นะครับ การดำเนินชีวิตเนี่ยก็เหมือนกับการลงทุนนั่นแหละครับถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ก็ไม่มีทางที่จะได้ผลตอบแทนอะไรกลับคืนมาหรอกครับ หรือถ้าหากเราลงทุนช้าไป ไม่ลงทุนตั้งแต่วันนี้ผลตอบแทนที่ได้ อาจจะได้น้อยหรืออาจจะได้ไม่มากเท่าที่ควรนั่นเองครับฉะนั้น ถ้าหาก คุณผู้ฟังนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะมีโภคทรัพย์ดังใจหวัง ก็อย่าลืมรีบลงมือทำตามความฝันของตัวเองเสียแต่วันนี้เพราะว่าเวลาไม่มีทางย้อนกลับแม้แต่นิดเดียวครับฝากกดติดตามช่องเอก Channel ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใน playlist แค่คิดสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ